ครับวันนี้กับพ่อกับไปชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับผม นี่ชัดตัดไม้ยูคา หลังบ้าน ตัดออกครับผม <coughs> ตัดจงต้นน้อยๆไว้ เอาต้นใหญ่ออก เพราะว่ามันใหญ่ ใหญ่กับใหญ่กับใหญ่อีหลี เห็นไหมนี่ คัดแต่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ต้นตัดออกเรียบร้อยต้นใหญ่ๆนะ เพื่อที่ให้แสงแดดมันส่องลงมาแล้วมันจะได้ต้นใหญ่ครับผม ต้นมันน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ปลูก บักพร้าวไว้ครับเสียออกให้มันให้มันโล่งๆนะครับ ถ้าบรรยากาศ นี่ป่ายูคาสวนยูคาหลังบ้านเอง อันนี้ตูบน้อยมังไงจัดนั่งกินหนึ่งไก่ครับ ยุงก็หลายหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังก็ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ มือหนึ่งจักว่าจักฤดูครับผม ไก่อยู่ถึงต้นไม้ เออไก่ นี่ต้นมะขามไง ตัดเพิ่นลงเลยปลายมัน ตัดลงเดี๋ยวซะมี นี่แหละครับ นี่ที่จงไว้นี่คือต้นน้อยๆนี่แม่เนี่ยนะต้นน้อยๆนี่เสียไว้ ต้นใหญ่จังซี่สิสิเสียออกเอาออกกันหยังเพื่อให้ต้นใหญ่ต้นน้อยๆพวกนี้ได้ใหญ่ครับถึกแสงแดด นั่นเสียปุ๋ยมาใส่ สังเกตลวดไม้ยูคานี่ จงต่อสองต่อสามไปแล้วนี่ ถ้าเราแต่งต้นบ่ดีเอาไว้หลายเกินมันก็ดึงกันได้พี่น้อง ดึงดึงแย่งอาหารกัน <coughs> ถ้าเราเอาไว้พอสมควรสองต้นแน่สามต้นแน่กำลังสวย แล้วบัดนี้ก็ ฝนลงมาเราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ปุ๋ย เคมีใส่จั่งซี้ มันจะได้งาม ได้ใหญ่ทันกันครับ ตัดกับพ่อกับแม่นะครับ ส่วนพี่ชายก็ไป เฮ็ดงานแล้วบ่ได้เฮ็ดของเก่าอยู่อยู่นำกันแล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดงานรับจ้างกรุงเทพงานบริษัทนะครับ แต่จัดนี่เฮ็ดมาเบิดแล้ว ระบบโรงงาน ชัดถนัดแบบนี้นะครับผม ว่าอายุก็สามสิบกว่าแล้วครับ งานเขาบ่ค่อยอยากจะเอาหรอก <coughs> เอาแต่คนอายุหน่อยๆครับ สตาร์ทขั้นต่ำเงินเดือนต่ำๆคนอายุงานหลายสามสิบ ยี่สิบ สามสิบปีสิ เขาก็เริ่มคัดคนออก เนี่ยพี่ชายผมครับ พี่ชายคนกลาง บางปีใหม่ปีก่อนพู้นครับ ถูกปลดออกครับ ช่วงโควิดใหม่ๆ ถูกคัดคนออก อายุงานยี่สิบกว่าปี สามสิบปีนะ ถูกคัดออก ดีนะ แฟนเขาบ่ได้ถูกคัดออกอะ ยังได้เฮ็ดอยู่ครับ แต่พี่ชายอ้ายผมเป็นผู้โชคบ่ดีปานใดถูกคัดออก ก็เลยซุมื้อนี้เฮ็ดส่งอาหารครับ ส่งแกร็บฟู้ดอยู่ คลองด่าง สามหมื่นสี่ปราจีนเฮานี่แหละครับ บรรยากาศ สวนยูคาหลังบ้านนี่หม้องบ้านไว้ของเก่าครับ <coughs> เหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินเขาคือว่าทุกอาชีพเมื่อยเบิดครับผม บ่ว่าสิเมื่อยน้อยเมื่อยหลาย เฮ็ดสุจริต เวลาได้เงินมาเราก็ภูมิใจครับ อย่างน้อยเราก็ เอาแรงเราสู้ บ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายบ่ได้เฮ็ด ฟอกเงินธุรกิจมืดอิหยังสิ่งทุกอย่างซุมื้อนี้ คนดีอยู่ยาก คน คน คนบ่ดีอะหลายกว่าครับ ญ้อนก็ญ้อนเศรษฐกิจบ่ค่อยดีครับผม เฮ็ดอิหยังก็ลำบาก ขี้ขโมยก็หลายครับ เอาอิหยังไว้นิดหน่อยหายหายบ่มีคนเฝ้าบ้านเหล็กผมก็ยังหายเลยซื้อมากองไว้ กว่าสิได้พอเที่ยวหายจักว่าจักเส้นจักเส้นล่ะ เทิงของเทิงเหล็กเทิงของถอดหมู่นั่นครับผม คน มันจับมือไผดมบ่ได้ครับ คันสิติดกล้องติด ไวไฟ ก็เออค่าใช้จ่ายเนาะ คนเรา คนจ้องจะลักจ้องจะขโมยอะ มันสิจอบอยู่ตลอด แต่คนที่บ่ได้ลักบ่ได้ขโมย ตื่นขึ้นก็ไปหาแต่รับจ้างไปหาของเก่าจั่งซั้นจั่งซี้ กลับมาก็บ่รู้ว่าอิหยังหายแหน่ ก็ได้แต่ว่าเออ อันที่หายแล้วก็หายไป เทวดาฟ้าดินเพิ่นก็รู้รับรู้รับเห็นคือเก่าละ เราสู้เราลำบาก ญ้อนว่าเรามีภาระมีหนี้สินหลายจั่งซี้ล่ะ สองปีนี่ก็พอ ปีหน้าปีฮื้อก็เบิดหนี้เบิดสินก็เออพอสิได้เฮ็ด ของเก่าน่ะเก็บอยู่เงินนี่ ช่วงนี้บ่มีเงินเก็บ เฮ็ดมา พ่อกับแม่เฮ็ดมาจนเฒ่าก็เงินเก็บบ่มีดอก ไหนจะ ธกสแหน่สหกรณ์แหน่ งวดรถนะตะกี้เลาส่งงวดรถเดือนละเก้าพันนะผมเฮ็ดช่วยนั่นนี่นี่ นี่มาส่งงวดรถผมอีกสองคันเนี่ย เปลี่ยนเครื่องหม้องหั้นนี่เดะรถผมพังอะ เอาเครื่องใหม่ เบิดไปตั้งหกหมื่นบาท เอารถแม่ไปเข้าไฟแนนซ์แต่บ่มีรถแม่รถผมถูกยึดอะว่าซั่นไป รถผมเกือบถูกยึดแล้ว บ่มีรถหาของ ดีนะมีรถพ่อกับแม่เอารถเลาไปเข้าไฟแนนซ์ <coughs> เอาไปเข้าไฟแนนซ์ได้แสนสอง ส่งเดือนละสามพันเก้า แต่ชัดบ่ส่งหรอกชัดส่งเดือนละห้าพัน ทั้งหมดมันสามสิบหกงวด ก็เลยส่งสองคันเลยซุมื้อนี้ส่งทั้งรถผมนำแหน่รถแม่แหน่รับผิดชอบสองคันเลยผม เดือนละเก้าพันกว่าบาท ตีกลมๆหมื่นหนึ่งล่ะ ในค่าใช้จ่ายค่าเน็ต เออค่าน้ำค่าไฟ ค่ากิน โอ้โห นี่ก็บ่ ถามว่าบอกตรงๆเลยบ่มีทุนเนี่ยเลย แม่ก็เลยให้ตัดไม้ยูคาขาย พอได้มีทุนไปหาซื้อของเก่าเนาะ นี่ล่ะหมุนไปโอ้น้ำมันก็แพงอันอันนี้ก็แพง อย่าวางสั่นที่แล้วครับ มาเว้าให้ฟังเนี่ยบ่แม่นว่าให้มาซ้ำเติมเด้พี่น้องให้มา บ่แม่นว่า ด่ามงด่ามา คือมานี่ก็ ให้กำลังใจกันคือว่าครับ คนเขาลำบากกว่าเราก็มีเนาะ คนเขาพิการคนเขานอนข้างทงข้างทางเขากินคุ้ยขยะกินก็เห็นผมเห็นตลอดนะครับก็ จอดให้เงินเขาแหน่ให้กำลังใจเขาแหน่ครับผม คนเราเนาะอยู่ร่วมโลกไผอยากสิเป็นซั้นจั่งซี้ บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาทุกข์ดอกคนเราอยากเกิดมามีเงินมีคำทุกคนนั่นล่ะ แต่มันเลือกเกิดบ่ได้เนาะคนเราเนาะในเมื่อมันเป็นแล้วเราก็เลือกปฏิบัติเอา สิเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วเฮ็ดหยังก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะครับ คนมีภาระ หนี้สินทั้งนั้นตื่นขึ้นมาต้องหา ให้คนขโมยก็ขโมยให้คนหาเฮ็ดดีก็เฮ็ดดีให้คนเฮ็ดชั่วก็เฮ็ดชั่วคือว่าจั่งซั้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะมาจมมา ให้กำลังใจกัน ทักทายให้กำลังใจทุกคนไปนำกัน สู้ไปนำกันครับบ่ว่าเศรษฐกิจสิเป็นแบบใดเราต้องอยู่กับมันให้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็จะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกทุกคนครับผม คือเก่าแล้วครับ มักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินนะครับผมฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามสำคัญกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมช่องนี้น้อยจะได้เติบโตไปนำกันครับผมโอเคครับผม มักอะไรถึกใจก็แชร์ช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ